คุณรู้ไหมครับว่า จุดเริ่มต้นของไฟฟ้าเริ่มจากอำพัน เมื่อ หกร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช ทาเลสแห่งมิเลตุสพบว่าอำพันที่ถูกับขนสัตว์ดูดสิ่งของได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการรู้จักไฟฟ้า ศตวรรษที่ สิบแปด เบนจามิน แฟรงคลิน ใช้ว่าวทดลองกลางพายุ พิสูจน์ว่าฟ้าผ่าคือไฟฟ้า ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ไมเคิล ฟาราเดย์ค้นพบการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า วางรากฐานให้กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ใช้มาจนทุกวันนี้ ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โลกมีสองทางเลือก โทมัส เอดิสัน ผลักดันไฟฟ้ากระแสตรง นิโคลา เทสลา ผลักดันกระแสสลับ และสุดท้ายกระแสสลับของเทสลากลายเป็นมาตรฐานไฟฟ้าทั่วโลก จากอำพันสู่โครงข่ายไฟฟ้าที่ครอบคลุมทั้งโลก ทั้งหมดนี้เกิดจากความฝันและความพยายามที่เปลี่ยนประกายไฟให้กลายเป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนโลกเรา นำเสนอโดยบริษัทอูมังบอร์ด บี เค เค จำกัด นำเข้าและจัดจำหน่ายวัสดุสำหรับหม้อแปลงไฟฟ้าคุณภาพสูง เช่น น้ำมันหม้อแปลง มีจำหน่ายทั้งแบบมาตรฐาน ไอ อี ซี สองเก้าหก และ ไอ อี ซี หกศูนย์สองเก้าหก หรือกลุ่มกระดาษฉนวน เรามีกระดาษฉนวนหม้อแปลงไฟฟ้า ทั้งแบบแผ่นและแบบม้วน สนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ สาม สอง สอง ศูนย์ ครับ